เอาขึ้นมาได้ก่อน ได้แล้ว
เออสองลูกรวมที่ถืออยู่สามลูก เออ
เรียบร้อย
ไป
สรุปแม่งมากระปิกระปอย
ของดี โก
สรุปแม่งมากระปิกระปอย
ลองดู มันไม่ได้แบบฉุกเฉินขนาดนั้นก็คงไม่ต้องใช้
เออ
โอ้ อะไรวะเนี่ยเต็มเลย
โอ้ เอ
เอ้ยทำไมยิงไม่ค่อยโดนเลยวะ ไทยเก้าเฮ้ย รถไฟมา
เดี๋ยวกด F ไม่ได้ทำไม
เอ้ย ก็ว่าเมื่อกี้อะไรขาวๆมันลอยไปวะ
กด F ไปทำไม
<laughs> ไป อันนี้อะไรอะเปิดเขื่อนเหรอ
เปิดเขื่อน
เฮ้ยเปิดเขื่อนแล้ว
เราก็ต้องไปเปิดอีกฝั่ง
เราจะขึ้นเรือหนีหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
คืออะไรอะ
น่าจะใช่
เฮ้ยมันมันให้ไปฝั่งนู้นมันมันให้เปิดเขื่อนฝั่งนู้น
ใช่เปิดเครื่องเปิดอีกฝั่งหนึ่ง
ไปไปไป
มันเรียกประตู ไม่น่าจะเรียกเขื่อนน่าจะเรียกประตูครับ
เอ้ยโอ้โห
เอ้ย
มืดเลย มืดเลย
และไอ้ sniper ก็
โอ้โหแล้วอย่างเยอะโอ้โห
โอ้โหพี่ก็คิ้วเชีย
อย่า sniper อย่ายิงกูกูมืดแล้วขอโอเค อยู่ไหนเนี่ยอ่ะเจอแล้ว
หาก่อนหาก่อน โดดสักทีหานี่ก็ยุกยิกยุกยิกยุกยิกจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นบอสหรือเปล่านั่นบอสหรือเปล่าใสๆนั่นน่ะ ใช่ปะ
ไหน
นั่นน่ะ
โอ้ตายแล้วมันมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอโอ้โห
โอ้
แล้วอย่างเยอะ
โห
อะไรวะนั่น
เปิดก่อนเลยได้ปะไม่ได้ด้วย
แล้วบาซูก้าเอามาทำไมวะเนี่ย
ดูก่อน
รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะ
เมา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 
ขอสักทีดิ ขอสักทีดิอะไรวะแค่นี้เหรอ ฮัลโหล
กระสุนเอาจากไหนก่อนตอนนี้กระสุนจะหมดแล้ว
ขอ ขอสักทีตุ้มแค่นี้เหรอ ฮัลโหล ทำไมไม่คุ้มเลยวะ
ลาก่อนหัวปี
นี่แน่
เฮ้ย
โอ้โหปาระเบิดใส่ตัวเองอือหือ
แล้วผี
ไอชิบหายกูไม่มีปืนกลอีกแม่งเอ้ย
แล้วผีมันก็เยอะชิบหายเลย ไป
ยิงไว้ยิงไว้เพื่อน
ยิงไม่ได้ มันตีกันลุมตีกันตอนนี้นะ
ไม่นะ ไม่นะ
เฮียน่ากลัวชิบหายเลยนะผี มันไม่มีจริงๆละ
เฮ้ยอ๋อตรงนี้มีระเบิดนี่ว่าเนี่ย เนี่ยตรงนี้มีระเบิด
โอ้ แผงกระสุนอยู่นี่นี่เอง
เออเออแต่มันมันก็มีระเบิดจำกัดไง ไหนอะอ้าวฝั่งนี้ก็มี
มีหัวปีให้ด้วยน่ะ
อ้าวนี่ไงนี่ไงถังกระสุน
นี่ไงกองกระสุน
โอ้โห
หาตั้งนาน
มาดิ มึงมา มึงมา บอกเลยว่ามึงมา เพื่อนยิงยิงรอบๆให้หน่อย
กูต้องเกมพวกนี้ก่อนใช่ไหมบอสถึงจะมา
เดี๋ยวมันจะเหยียบระเบิดกูประเด็น นี่ เดี๋ยวพอบอสเกิดปุ๊บมันก็จะตูม
เอ้านี่ยังไม่ spacebar ตรงนู้นนี่หว่า
อ้าว เออ กูก็ว่า
เอ๊ะเมื่อกี้ก็กดไปแล้วนี่หว่ามันกวนประสาทนะเนี่ย
เฮ้ย แต่ว่าระเบิดมันมีแค่สองจุดป่ะ มีแค่ตรงนี้กับ นี่ มีระเบิดแค่สองจุด
แปลว่ามันให้เราเล่นตอนตรงหลังบอสจริงๆด้วย
นี่ไง
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เสร็จปุ๊บกูก็จะยิงระเบิดตูม แล้วก็จะไปวางใหม่ นี่ แล้วก็วางใหม่แม่ง เพื่อนยิงระเบิดให้หน่อย เฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
โอ้โอ้น้ำผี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 ไปก่อน
เฮ้ยเยี่ยมสวย ถอยมาถอยมา
เกือบไปแล้วโอ้โหนับผี
วิ่งวิ่งวนเอาก็ว่าวิ่งวิ่งด้านหลังนี่แหละ วิ่งแถวแถวหลังอ่ะดีน่าจะ work กว่า ลากมาได้ปะลากรวมได้ปะ
อาจจะได้อยู่นะ
ยิง อ่ะยิงบอสเลยเพื่อนยิงบอสเลย
อย่าเพิ่งอย่าอย่ามาแตะต้องฉันตัวฉันอย่ามาแตะตัวกูเอาไปน้ำผีมันก็
อากแล้วบอสอากแล้ว
เอ้ย
เออวิ่งวนเอาไป วิ่งวนยิงบอส
ไม่มีไม่รู้ทำไงละ
ให้มันเยอะก็เยอะมาให้มันเยอะเราลากเอา
อุ้ยอุ้ยขอปลาไปหนึ่งทีไปแล้ว
โอ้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 มันจะมีไอ้ผีไอ้ไอ้โครงกระดูกที่มันวิ่งไวอะแม่ง
มันจะมีเออ
มันจะมีอยู่แค่ตัวสองตัวนี่แหละที่มันวิ่งไวเหลือเกิน
บางตัววิ่งแม่ง อย่าเพิ่งมาสิอย่าเพิ่งมา
โอ้ยอยู่กับกูเต็มเลยวะแป๊บนึงนะขอขอเคลียร์โครงกระดูกก่อน
ดีจ้าสวัสดีเพื่อนเลยเดินไปเป็นเพื่อนเลยกู
เฮ้ยมืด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 
แวว
มืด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 
จุกผ่านไปแล้วแวบไม่โดนหรอกแวบไม่มีใครอยู่กับบอสมึงแล้ว
ยิง ยิงนะผีได้ก็สบายแล้วแม่ง
แวบใครมาข้างๆกู ถอยถอย
จะยิงบอสบอกด้วยนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไหนวะเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไอ้นี่ก่อนได้ปะ
เหลืออีกสองหัว โอ้
วิ่งไล่เคลียร์ไอ้นี่ก่อนได้ปะไอ้ไอ้โครงกระดูกเนี่ย ไอ้ตัวผีไม่ไม่ได้อะไรหรอกเคลียร์โครงกระดูกก่อน
ถ้าผีเนี่ยหนักสุดแล้วจริง
โอ้โหแม่งมาอีกโครงกระดูก หน้ามึงมาดิ นี่วางไว้ตรงนี้แหละ
เอาเดี๋ยวก่อนบักบักเออ บักไปแล้วโอ้เกือบรอดเกือบ เวเลยระเบิดไปโดนตัวเอง โอเค กะโหลกเดียวได้แล้ว
โอ้ย แม่ง
โอ๊ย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 
แป๊บแป๊บแป๊บ ลากไปเพื่อน
โอเค
ลากวนไป
โอ้โห
ยิงบอสอยู่บอสอากแล้วบอสอากแล้ว
โอเค โอ้โหโอ้
อ๋อ
โอ้โห
ถ้า ถ้าสมมุติคน
โอ้โห
โอ้โหแม่งมาแล้วเพื่อน พี่เบิ้มพี่เบิ้มมา
โอ้มว้า มีอะไรได้เก็บก่อน เก็บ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  ไปเลย ระเบิด
เออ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 วิ่งวิ่งก่อนเพื่อนเดี๋ยวยิงพี่เบิ้มก่อน
ปิ้วปิ้วหนีพี่เบิ้มไป อย่ามาขวางดิ วิ่งอยู่วิ่งแล้ว
เฮ้ยพี่เบิ้มหัวแตก
คือ
เฮ้ยโอ้โหใครวะเนี่ยเฮ้ยระเบิดมา ระเบิดมา ระเบิดมา เพื่อนวิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมืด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  วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไปทางนี้ก่อน ไป โอ้
โอ้ยชิบหายล้มเพื่อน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 เชื่อด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
โอ้โอ้โอ้เพื่อน ไหน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ชุบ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 
แป๊บโอเคได้ละ
โอเค โอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้โห
ไหนวะพี่เบิ้ม
พี่เบิ้มอยู่ทางนี้ ครับผีนี่ก็กวนจังเลยกวนใจที่สุดแล้ว
เจ็บแล้วพี่เบิ้มเจ็บแล้วพี่เบิ้มจะตายแล้วอีกหน่อย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตายตายตาย
เรียบร้อยพี่เบิ้มไปแล้ว แต่กองทัพผี
ขอปาระเบิดหน่อยโว้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา มามา บอกว่าอย่าซื้อสโคปสีแดง เว้ย
ไหนวะไอกระดูกอยู่ไหนละ
กระดูกไม่ค่อยมีเท่าไหร่
วิ่งวิ่งวิ่งไล่เคลียร์แล้วไอ้นี่เลยวิ่งไล่เคลียร์กระดูกอย่างเดียว เดี๋ยวไปวางไดนาไมต์ตรงตรงบอสก่อนเผื่อเผื่อกระดูกเกิด โอเค
ใครเอากระสุนกัน
วางวางวางไดนาไมต์แล้ว
ต้นนึงปืนหายไปเลยโอ้โห
เฮ้ย เคลียร์เคลียร์เคลียร์บอสได้เคลียร์บอสได้ผีแม่งกระจุกตรงนู้นหมดเลย ไล่เก็บระเบิดก่อนไล่เก็บระเบิด เติมกระสุนแป๊บ
โอ้ shotgun
เติมกระสุนอยู่ โอเค
แป๊บนึงใกล้ละ
เฮ้ยเหลืออีกอันสวย
ที่ shotgun โคตร โอ้ย shotgun เคลียร์บอสได้ดีมากเลย
เหรอ
เคลียร์กะโหลกสตีเนี่ย
มันอากแล้วมันอากแล้ว
เฮ้ยจบแล้ว
เฮ้ย
ตายแล้ว
จบแล้ว
มันตายแล้ว
เย
ตายไปแล้ว
้
เออ เอาลงเรือใช่ไหมเราต้องลงเรือใช่ไหมเราเราลงเรือลงเรือฝั่งนู้น
ไป อ้าวแล้วระเบิดตรงนี้ไม่ได้ใช้เลยโหเศร้าเลยวางไว้ก่อนเผื่อแม่งวนกลับมา
เรียบร้อย
ฮู้
เออ ที่แพ้เพราะหาที่หากระสุนไม่เจอ
เออ ไปแอบอยู่ตรงเสา
อยู่ตรงนี้เอง โอ้อะไรนี่
ก็กักของไว้เถอะ แต่ก็นั่นแหละสุดท้ายก็ยิงแค่โครงกระดูกพอ
สรุปแล้ว shotgun เคลียร์กะโหลกสตรีนั่นได้ดีที่สุด
ใช่
บางทีแตกสองรอบสองสองหัวเลยอะ
อืม อะไรอ่ะ
ฝนตกจากอะไรวะเนี่ยตกจาก background เหรอ
เกิดอะไรขึ้น
จบแล้วเหรอจบแค่นี้เหรอ อ้าว
Mission Success Return Lobby อ้าว
จบแล้ว
อ้าวมัน เลเวลอ๋อ
คนแล้วนี่
เออหมดแล้วนี่
เออหมดแล้้ว
เย ในที่สุดก็จบภาคหนึ่งทักที
ต่อไปภาคสอง เออ